สวัสดีครับ กับผมเซลล์ เอ็ม จี ยะลาครับ วันนี้เราจะมาดูตัวใหม่จะเป็น MG HS PHEV นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เรามาดูว่าตัวนี้มีสีอะไรบ้างที่มีที่จำที่มีในโชว์รูมของเราก็จะเป็นสีขาว สีแดง สีดำ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น MG HS PHEV ก็จะเป็นไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า Projector แอล อี ดี ตัวนี้ แล้วก็มีไฟ daytime ให้ด้วยตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เรดาร์ จัดจัดรถด้านหน้าตัวนี้ แล้วก็ส่วนนี้ก็เรามาดูส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเกียร์สิบ speed นะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า มอเตอร์ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ตัวนี้ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ที่ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อยู่ที่ หกสิบเจ็ด กิโล เรามาดูส่วนด้านในครับ ด้านในตัวนี้ก็จะถ้าเป็นตัวสีขาวจะเป็นเบาะจะเป็นสีฟ้า เบาะจะเป็นสีขาวแล้วก็สี สีน้ำเงิน ถ้าเป็นรถสีแดงจะเป็นเบาะจะเป็นสีดำ ถ้าเป็นสีสีดำเบาะด้านในจะเป็นสีดำ จอตอนนี้จะเป็นจอ สิบ นิ้ว แล้วก็มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยให้ด้วยตัวนี้ ฟังก์ชันตัวนี้ก็ทั้งซ้ายก็จะเป็น ปิดเสียง ลดเสียง แล้วก็เพิ่มเสียงตัวนี้ แล้วก็รับสายโทรศัพท์ได้ตัวนี้ แล้วก็ทางขวาก็จะเป็น ทางขวาก็จะเป็นฟังก์ชัน ในหน้าปัดตัวนี้ หน้าปัด ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ระบบตรวจลงยาง ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใช้เครื่องอยู่ตัวนี้ ดับกับเครื่อง ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ ใช้น้ำมัน ตัวนี้ก็เรามาดูส่วนของ sunroof สองรูปตัวนี้ก็เปิดที่เรากดมาด้านล่างครับ เปิด sunroof MG HS PHEV ก็ลำโพงจะเป็นของยี่ห้อ Bose เลย จะเป็นลำโพงรอบรอบคันเลยครับ มาพร้อมกับ Airbag รอบคันด้วยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ไฟหน้า เวลามืดก็จะเปิดอัตโนมัติเองเลย เบาะหลังกว้างขวาง แล้วก็มีที่วางแก้ว ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ด้านหลังก็มีสองช่อง แล้วก็มีแอร์หลังด้วยตัวนี้ ประตูท้ายด้านหลังก็จะเป็นไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จตัวนี้ ชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อยู่ที่ หกสิบเจ็ด กิโล ตัวนี้ก็จะเป็นที่ ใส่น้ำมัน ประหยัดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตร ต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตร ดีไซน์โดยรวมก็ตัวนี้ก็จะเหมือนตัว เอ็ม จี เอช เอส น้ำมัน แต่ว่าตอนนี้พิเศษก็จะเป็นน้ำมัน มีเครื่องมีมอเตอร์ไฟฟ้า ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับใครที่สนใจมาทดลองขับได้ที่ เอ็ม จี ยะลาหรือติดต่อเซลยีโทร ศูนย์ แปด สี่ แปด ห้า สาม แปด เจ็ด หนึ่ง สาม สวัสดีครับ